ย้อนไปวิกฤตการเงินต้มยำกุ้ง มีหลายสาเหตุ และกินเวลายาวนานกว่าระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจจะปะทุ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดการค้าเสรีให้เงินไหลเข้าประเทศได้อย่างเสรี การใช้ดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อในประเทศ และตรึงอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทกับดอลลาร์สหรัฐคงที่ ในอัตรา ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ พ่อมดทางการเงินชาวอเมริกันจอร์จโซรอสมองเห็นหายนะนี้ก็เข้า short เงินบาทด้วยการเทขายเงินบาท เพื่อทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุน และทำให้ค่าเงินบาทอ่อนลง ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงต้องใช้นโยบายดึงเงินสำรองในคลังมาช่วยพยุงค่าเงินบาทไว้ ยังคงทำให้ค่าเงินบาทยังไม่แข็งตัว นักธุรกิจต่างชาติและนักธุรกิจไทยยังคงเข้ามาลงทุนต่อเนื่อง ส่งผลให้ตลาดการลงทุนในบ้านเรายังดูเฟื่องฟู โดยเฉพาะตลาดอสังหาริมทรัพย์ เพราะไม่ใช่แค่ซื้ออยู่อาศัย แต่กลายเป็นแห่ซื้อเพื่อการลงทุน เพราะว่ากู้ง่าย และมีสถาบันการเงินต่างชาติ ก็พร้อมปล่อยให้กู้ ให้นักลงทุนดึงเงินมาลง และสร้างได้อย่างเต็มที่ สถาบันการเงินของไทยเริ่มมองเห็นกำไรส่วนนี้ จึงกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างประเทศ เอามาปล่อยกู้ในไทยเพื่อสร้างกำไรส่วนต่าง และนี่คืออีกหนึ่งช่องทางหายนะที่กำลังมาเยือน เพราะคิดว่าค่าเงินบาทเริ่มอ่อนค่าลงจากการเอาเงินสำรองมาพยุงไว้ จนเงินเกือบจะหมดคลัง ในที่สุดรัฐบาลในยุคนั้นนำโดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธต้องประกาศปล่อยค่าเงินบาทลอยตัว จากอัตราแลกเปลี่ยน ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ทะยานสูงขึ้นถึง ห้าสิบหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐในทันที เช้าวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากมหาเศรษฐีก็พลันติดหนี้กันมหาศาลกว่าเท่าตัว